ท่านสาธุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอต่อวันก่อนเลยนะไปจบลงตรงไหนกันละ่ะตอนที่ท่านบอกว่าเป็นพระที่หนักเป็นพระที่มีกรรมหนักที่ท่านปลอมตัวคือทำตัวเป็นพระแล้วก็บวชแต่ตัว ใจไม่ได้เป็นพระอันนี้จำให้ดีในบรรดาญาโยมผู้บริษัทร่างกายไม่มีความหมายความบริสุทธิม์มมนอยู่ที่ใจและก็มัวเมาในลาบยศเสิ่สุขและกามสุขมีพระที่มีศีลบริสุทธิ์บ้างมีสมาธิตั้งมันบ้างมีวิปัสสนาญาณดีบ้างที่เป็นพระอริยเจ้ามาไหว้ท่าน ท่านเลยทําใหญ่ในฐานะที่เป็นญาคุณกรรมนี้ข้อหนึ่งที่ชวนท่านลงเวจีมหานรก <c oughs> วันนี้ไม่วิจารณ์เมื่อวานวิจารณ์เสพพอใจวิจาร์ให้ญาติโยมทั้งหลายว่าคนที่ห่มผ้าเหลืองในพระพุทธศาสนาอย่านึกว่าดีทุกคน ที่ได้มีความรู้อะไรตรวอะไรดีๆเนี่ยไดย้ยำซึก็เยอะที่พบมันแล้วน่าสลดใจอายเด็กอาจจะมาต้องอายเด็กไปด้วยในฐานะที่มีศักดิ์ศรีที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกันแต่ก็เป็นที่น่าชิ่นดาว่าท่านพู้นั้นท่านคนด้านที่ยังดีที่สุดถือตำราชั้นเรียนเก่ง เป็นปริยนชั้นนั้นท้านไดเป็นปัญญาชั้นนี้ที่มียศชั้นนั้นยศชั้นนี้แต่พอเด็กๆเ,กเกขาธรรมโนยิธิคือาพิญญาสมาบัติได้กลับทำตนเลวไปอสุรกุยใช้วาจาสามหาวว่าทำไมละ่ะไปสวรรค์ได้ทำไมไม่อยู่ที่สวรรค์ไปพรหมได้ทำไมไม่อยู่ที่พรหมลงม,มาทำไมนี่วาจาอย่างนี้มันเลวยิ่งกว่าสตรจฉานที่ขเขาเลี้ยง แล้สุควรไหมที่จะมีผ้ากาสาวพัดห่มจิตกายและนอกจากนั้นพระธรรมคำสอนอันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสอนไว้ฝ่าฝืนคัดค้านทําลายกระบวิการทั้งปวงสุขวิปัสสโกติวิโชชะละพิญโยปิสมิทัปโตไม่ได้เคยสนใจไม่รู้เรื่องอะไร ดำน้ำไปทางใดก็ไปทางใดทางหนึ่งไม่ยอมรับความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบให้แล้วลใครจะนับถือใครกว่าช่างนี้ยเล่าให้ฟังคุยกันต่อไปไว่าอันนี้ข้อหนึ่งที่ชวนให้ท่านลงเอเวจีเท่า,านั้นนะเมื่อได้เรื่องแล้วก็ดีใจมากลาคุณลงกลับท่านเยาวคุณก็ลงนรกไปตามตาแหน่งใหญ่ของท่าน เมื่อคุยอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวท่านนะเมื่อคุณยายกับก็เอาเรื่องทรัพย์สินของท่านเจอคุณออกมาบรรยายบรรยายให้ฟังคุณยายก็ตกใจว่าถามว่าพอเล็กรู้มาได้ยังไงก็เรียนท่านว่าเมื่อคุณยายไปฝั่งโน้นฝังโน้นหมายถึงฝั่งพระนครอาตมาอยู่ฝั่งทน ชาวชนบุรีเรียวกว่าฝั่งโน้น้ฝั่งมหาคนคนระเขาเรียวกว่าฝั่งโน้นสมัยนั้นจากตะดิ่งชันไปก็ลําบากมากต้องมีเรือยนต์หรือว่าเรือโดยสารที่บ้านก็ไม่มีเรือยนต์ต้องอาศัยเรือโดยสารขนาดเล็กเข้าไายายพี่มพักดีออกก็เป็นเวลาวันหนึ่งเรือออกไปเกินห้าเที่ยวการที่จะแอบอ การที่อาตมาจะแอบไปอ่านป้ายที่ค่ะนะแอบไปอ่านป้ายที่เขาประกาศไว้ามาเบ่งกับคุณยายมันก็ไม่มีทางเมื่อคุณยายท่านฟังแล้วท่านจะแปลกใจถามว่าทราบมาได้ยังไงเจียงเรียนท่านว่าก็คุณยายไปเยี่ยมศพท่านยายคุณผมก็ไปสืบทางเมืองน,นรกสิครับเพราะท่านยายคุณลงอเวัยจี ท่านหลวงเรียกมาเล่าความเล่าความประพฤติเมื่อท่านมีชีวิตอยู่ท่านยายคุณบอกให้ฟังหมดเนี่ยท่านไม่มีอะไรเป็นเครื่องปกปิดบอกให้ทราบทุกอย่างเมื่อพูดจบท่านยายก็เรียกน้าสมใจที่ไปด้วยให้เอากระดาษที่จดทรัพย์สินต่างๆที่ท่านเจอคุณก็ณณะกรรมการเขียนประกาศไว้นะ คือจดทรัพย์สินของท่านเจ้าคุณที่คณะกรรมาการเขียนประกาศไว้น่าสนใจอ่านให้ฟังให้ท่านฟังเมื่อท่านอ่านแล้วน่าสนใจก็บอกว่าตรงทุกอย่างท่านยายถึงก็เป็นอุทานว่าไม่น่านเลยพระใหญ่โตทําไมเลวทามอย่างนี้พอเล็กไม่เคารพท่านถูกแล้วยายเองซะอีกยังโง่กว่าพอเล็ก นี่แหละไอการระบายสีดีๆทำเป็นอย่าง,งี้ทําให้คนดีเขาเสียทรัพย์สินทําให้คนดีเขาเสียความดีที่จะเพ่งได้เพราะการไหว้พระนี่มีค่าไม่เท่ากันพระดีอานิสงส์มากพระเลวอน,นอนิสงส์น้อยทะเลถึงที่สุดเลยไปนระก,ด,กนด้วยกันแตาสอนให้คนปฏิบัติแบบเดียวกันเวลานี้ก็มีเยอะนะมีเยอะ เวลานี้มีเยอะทีดึงคนไปในด้านมิจชาทิฏฐิให้ไปเหมือนกันค้านแบพุทธพจน์ทบทพมาลีว่าในด้านสุขวิปัสสโกเกือบสำเร็จอรหันแล้วไม่เห็นอะไรเตวิโชมีวิชาสามคือระลึกชาติได้มีทิฏฐิจุขยานชจละพินโยแสแดงฤทธิด์ได้ปฏิสัมมิทัปรโตทรงฤทธิ์ได้แล้วมีปัญญาดีมีความฉลาด แนวปฏิบัติในพระพุทธศาสานามีสี่ระบบแต่ว่าแต่ละระบบก็มีวิธีปฏิบัติหลายๆสิบวิธีอันนี้เขามีอยู่แต่ว่ายังมีท่านที่หลับหูหลับตาอไม้แหลมแทงลูกตาดำมองไม่เห็นอะไรือว่าถ้าใครไม่ปฏิบัติตามฉันอันนี้ไม่ถูกต้องตามฉันถึงถูกอย่างนี้มีอยู่ในบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ก็ยังดีใจที่บรรดาเด็กอนุบาล<า>เด็กชั้นประถมเด็กชั้นมัธยมแกปฏิบัติกันได้ดีตามที่ท่านผู้มีพระคุณเป็นพระก็มีเป็นคราวาสก็มีช่วยกันสั่งกันสอนค้นคว้ามาแล้วทำได้เวลานี้มป็นแค่เดือนพฤศจิกายน2521ถึงเดือนกันยายถึงเดือนตุลาคม2522 ปริมาณที่ท่านสร้างความดีมีสินห้าเป็นปกติเพื่อไปอัตโนมัติเท่าที่ทราบมาที่ไม่ทราบก็ไม่รู้มีจํานวนคนนับแสนแล้วดีใจไหมที่วันที่ว่าทางบ้านเมืองของเราจะมีคนดีขึ้นถึงกับมีนักเรียนในร้อยเจปาพ่อเรียนในเรือกาศนักเรียนในเรือนักเรียนตำรวจในร้อยตำรวจนะ มาตั้งใจใจะชํานุมตั้งเปน็นคณะพุทธศาสนาขึ้นขอให้กธธระทรวงศึกษาธิการตั้งเป็นกฎบ,บังคับแ้วเธอก็จะรวมบรรดามหาวิทยาลัยต่างๆคัดคนที่มีศรัทธาแล้วก็รวมนักเรียนต่างๆชั้นมัธยมคือชั้นมัธยมชั้นปฐมนี้ต่อไปเยอะแล้วก็มีเยอะเวลานี้เป็นหมื่นพวกนี้ทําตัวได้ดีสามารถรู้ส,รสวรรค์รู้นรกรู้พรหมโรครู้นิพพาน เขารู้ได้โดยการฝึกจากครูบาอาจารย์เขานี่ไม่ใช่หมาแตมาเป็นอาจารย์ใหญ่นะท่านฝึกกันเยอะหลายสำนักปิดในขอชมเชยท่านที่ท่านสนับสนุนพระพุทธศาสนาแล้วพวกนี้ก็พาคิดว่าถ้าข้าราชการทุกคนไม่กินเหล้าบ้านเมืองจะเจริญมากกว่านี้อันนี้เป็นความคิดของเด็กแต่ได้ว่าผู้ใหญ่เห็นดีได้ไหมนนเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เป็นนบ่าประเทศไทยเราจะมีความสุขเมื่อเด็กผูน้นี้มีอำนาจบริหารประเทศเห็นไหมนี่ที่เขามองดูตามมุมที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆนะมีทมนี้ไม่ใช่ดาสุมไปว่าตายแล้วก็ศูนนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีพรมนโลกไม่มีไม่สามารถจะมีใครไปได้ก็ถ้าเยโงเ่เง่าเต่าตนเป็นวัวเป็นควายก็เป็นแต่คนเดียวสิ จะไปชวนนะายชาวบ้านชาวเมืองเขาเป็นควายไวด้วยนะมันจะมีประโยชน์อะไรควายเนะี่ยมันดีกว่าคนเลวนะควายถึงแม้ว่ามันจะโง่แต่ความจริงควายมันอาจจะไม่โง่แต่มันพูดภาษาคนไม่ได้มันมีสภาพเมื่อทาบรัฐธาบรับใช้ที่ไม่มีค่าจ้างก็ยังไม่สายเขายังไม่ทําให้คนดีที่ก็กลายเป็นคนเข้าใจผิดคนเลวไป ไม่เหมือนกับคนจังไรที่ถือความชั่วของตัวเข้ามาหักล้างความดีข็งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ผูย้ยานี้ได้มาถูกด่าตลอดท่านนังสือนางนางังสือด้วยและทั้งสถานีวิทยุด้วยแต่ว่าต่มาก็ไม่มีความรู้สึกว่าเขาด่าใครถ้าด,าด่าต่มาตะมาถือว่าด่าพระพุทธเจ้าอาตมาก็จะไม่หนักใจ แล้วพระพุทธเจ้าวเวลาท่านถูกด่าท่านว่าอย่างไงเวลาถูกพรามด่าพรามหาว่าท่านแพ้เพราะไม่ด่าตอบแล้วพระพุทธเจ้าทรงตอบว่าอาตตมาคตมีความรู้สึกว่าถ้าใครโกรอธอาตมาแล้วก็ด่า,ดาอาตมาถ้าอาตมาไปด่าตอบอาตมาถือว่าอาตมาเลวกว่าบุคคลนั้นนี่เป็น้นว่าทุกคนเราถ้าจะมองตามความเป็นจริงในหลักพระพุทธศาสนา เรก่การมันรลุมากผลย่อมไม่เหมือนกันแต่เหมือนเหมือนที่ตากิเลสแต่เจริยาที่ถึงการบรรลุก,ก็เหมือนคนกินอาหารจะให้ปรนิยมกินรสอย่างเดียวกันเนือาหารอย่างเดียวกันมันไม่ได้เขาจะกินยังไงมันก็อิ่มท่านี้ก็จะดีถมไปเวลานี้เนี่ยมีเยอะแยะจะมารู้สึกยิ้มยิ้มในใจว่าเธอจะยังไงก็ช่างเถอะฉันแก่แล้วไม่ช้าฉันก็ตาย ยังไงๆก็ตายฉันไม่ไปก็เธอลรกเอาเวจีแล้วโลหะกมพีนะหรือว่าเรือว่าอะไรล่ะออืม,มนรกอีิศขุมคุมใหญ่ซะด้วยที่โลก,กันตารนรกเอาเวจีแล้วโลกันตารนรกก็ไม่ขอไปด้วยนะัจะไปก็เชิญไปตามทิยาส,สัยมาคุยกันตามหนังสือต่อไปนึ่ก็ว่าอ่า นี่เป็นมุมหนึ่งของนรกที่ใครๆก็สามารถจะเห็นได้ถ้าบวชเพื่อความเป็นพระแต่ว่าถ้าเราบวกันเพื่อแสวงหาความรู้เป็นอาชีพหรือว่าเพื่อยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าลาผลเพื่อเป็นเหยื่อล่อสตรีที่เห็นว่าดีงามท่านก็ตามท่านไปตามท่านจะคุณองค์นี้ก็แล้วกัน ถ้าบวทแล้วปเิบัติตามพระคำปฏิญาณที่ให้ไว้เมื่อวันบวทว่านิพพานัาสะสัชิกิริยายะาเอตังกาสาวังเริตวาปปพาเชธมังพันติเขียนตัวหนังสืออาจจะพลาดฟังไปบ้างก็ช่างมันแปลว,ว่าท่านหลายข้าพาจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำแก้สมนิพนันธ เป็นนั้นว่าเมื่อก่อนนี้เวลาจะบวชเขาใช้คําปฏิญาณตนแบบนี้เวลานี้เขาเลิกไปซะแล้วเพราะอะไรก็ยว่านิพานไม่มีนิพานไม่ดีแลว้วเวลาบวชกอ่อนจะบวชจนจะภาวา่าเป็นพระท่านอุปชายก็สอนอาจารย์ญรยากากรรมฐานที่เราเรียกกันว่ากายคตาน,นสุสติกรรมฐานแต่อยากจะทราบว่าพอบวชเข้า,าขมาแล้วนะใครปฏิบัติกันบ้างนี่ เวลาบวชปฏิญาณไม่อย่างหนึ่งศึกษาในวันบวชนั่นเองสอนกันอุปชาสอนกับตายแต่สงสัยเหมือนกันนะพอุปชาบางองค์ทำม,มันฝ่าก็ไม่ทราบทียว่าก็ไปตามแบบอุปชาวเวลานี้ต้องสอบกันทำอะไรตัวอะไรกันแต่ว่าสอบอะไรมาก็ไม่ทราบสอบความเป็นอุปชาแล้วก็สอบหรือว่าสอบวิชาหาก,กินกันแน่ อุปชาจริงๆสมัยก่อนเขาต้าองควบคุมพระอาวากันมาดีกว่าเมื่อพูดเรื่องนี้ก็พูดให้มันชื่นใจเพราะว่าโดนอรารัชีเล่งานมามากที่สามารถตรงตุนมันได้ถึงห้าสิบเปรษเ็เสร็จเกือบจะห้าสิบเปนาอยู่แล้วก็ยังดีที่อรารัชีไม่กระทืบตายแต่เวลานี้ไม่ยอมให้อรารัชีกระทืบแล้วนะจะเป็นอรัชีอันดับไหนก็ตาม ไม่ยอมให้รกระทืบแน่นอนแล้วเพราะว่ามีกำลังประมาณทักสามแสนเวลานี้มีกำลังที่เป็นกำลังเองจริงๆประมาณสักสามแสนเศษแต่ว่าถ้าไปสองสามเดือนจากเดือนตุลาคมนี่มันจะเลยกว่านั้นไปอีกตุลาคมสองพห้าิบสองไอ้กำลังนี่ไม่ใช่กำลังอันตรพันกำลังที่คนเห็นความดีของพระพุทธศาสนา หากว่าพระอรัชชีเห็นว่าไม่คนจะร่วมก็จะขอแยกในกายออกมาเป็นพุทธนิกายนี่เราว่ากันเฉพาะอรัชชีนะแต่พระที่มีความดีทรงศีลทรงสมาธิทรงปัญญาอย่าเข้ามายุ่งนะอย่านึกว่าไปว่าท่านถ้าท่านองค์ไหนคิดว่าว่าท่านขอบรรดาญาโยนทั้งหลายจงทราบว่าพระองค์นั้นคืออรัชชี แล้าก็ว่าราชีคนหน้าด้านที่ไม่มีความอายทำลายพษษุทธศาสนาคนดีก็อย่ายุ่งสินอนเฉยสบายสบายใจ <c oughs> ดูตัวอย่างพระพรุทธเจ้าท่านถูกด่าถูกว่าถูกดินทาท่านว่าอะไรใครเนี่ยแต่มาก็ไม่เคยว่าอะไรใครว่าแต่บอกให้เราฝังว่าละชีอย่ายุ่งเวลานี้เมื่อก่อนมองดูใครจะเป็นคนดีมั่งใครจะเป็นละชีมามองมานาน เวลานี้เข้าใจดีแล้วว่าใครเป็นใครบางความจริงบางศาสนานี่ควรอย่าสังคายนา,ยาสักทีหนึ่งใครสังคายนาคนอย่าสังคายนาตัวหนังสือดูว่าถ้าไม่ดีก็อเอาไปหิไปใช้หมดมันรกวัดรกสถานที่เปลืองข้าวชาวบ้านทําให้ชาติจะต้องสลายตัวไปด้วยถ้าทางด้านศาสนาไม่ดีทำให้คนแตกความสามัคคี อินเดียเนี่ยต้องเป็นเทศเป็นท่ายเขาก็เรื่องาศาสนาคนในาศาสนาไม่ดีเวลานี้พวกเราก็เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วเริ่มมานานแล้วแบ่งคนเอาเป็นก๊กเป็นเหล่าเพราะเรื่องาศาสนาเริ่มแล้วนะคนที่จะมองมองกันบ้างไว้ได้บ้างคุยกันต่อไปเป็นว่าท่านที่บวชเพื่อเข้าพระนิพพานทุกองฮะ ว่าท่านที่บวชจริงๆนะเขาบวชเพื่อหวังจะเข้ามาันิพผ่านทุกองเรื่องเห็นนรกเจ้าแบบฉบับของเจ้าเด็กนี่เป็นครูเนี่ยมันก็ไม่ไม่ยากอะไรเลยเนะี่ยเอาเด็กนะอาตมาเนี่ไม่เขไม่ใช่พูดปฏิบัาเวลานี้แนังสือนี้พูดปฏิวัติเมื่อเป็นเด็กอายุ12ปีและคุณยายหลังจะทราบเกียรติยศคือความดีเด่น ระดับอเวจีของเจ้าท่านจะคุณมหานารกแล้วต่อจากนั้นท่านยายก็พยายามหาแต่พระที่ควรโบชาเท่านั้นนี่โบชาและปฏิโูชังการโบชาบุาคคลที่ควรโบชา,าเอ็นตัมมังกนกตามมังเป็นรวม,ม,มอุดมมงคลคนที่เป็นนักดูพระก็คือเจ้าเล็กคนเรดินตายนั่นเอง เมื่อท่านยายเปิดษาจะหาพระมาเทศเจ้าเล็กก็ต้องไปหาตาลุงท่านลุงนะท่านลุงก็ชี้พระพอที่จะพบได้ในสมัยนั้นอยู่ไม่ไกลเกินไปก็คืนหนึ่งท่านอยู่ท่านพระครูพิทักษสวรรณบรรพตคณะสิบเอ็ดวสเกตจังหวัดพนครท่านอาจารย์พิ้งวัดมมกอกจังหวัดพนครหลวงพ่อสดวัดป่าน้ำภาษีเจริญ หลวงพ่อปานวัดบ้านองครวอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีสยทธยาหลวงพ่อปันวัดพี่คุณอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอิุธยาหลวงพ่อสุนมัดบางประหมออำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอิุธยาหลวงพ่อหนองวัดคลองบันดันอำเภอสองมิ้นงจังหวัดสุพรรณบุรีหลวงพ่อเนียมวัดน้อยอำเภอบางปะมาจังหวสุรณบุรีท่านลุงบอกว่ามีมาก ที่เป็นพระอริยะก็มีเป็นพระโพธิสัตว์ก็มีที่บอกวันแล้วนั้นมีทั้งพระอริยะแล้วก็เป็นทั้งพระโพธิสัตว์ด้ยวยทำบุญได้ผลมากกว่าการลงทุนบางท่านเวลานั้นก็เป็นเด็กเล็กแต่ต้าบอกว่าต่อไปจะเป็นพระดีแต่ให้หาท่านที่มีเป็นพระดีเวลานั้นเป็นพระแล้วที่ยังไม่พระท่านก็บอกไว้ด้วยนะว่าคนนั้นคนนี้ต่อไปเป็นพระก็เป็นพระดี อย่างหลวงพ่อวัดปากน้ำบาสีจเจริญน่ร้สึกจะเป็นเด็กอยู่สมัยนั้นท่านก็บอกไว้ก่อนอท่านยายเคยรู้จักหลวงพ่อปานมาก่อนนะไม่เห็นว่าหลวงพ่อติดอันดับติดบัญชีพระดีก็เลยไม่ไปไหนก็หลวงพ่อปานแจกเพราะใกล้คือยึดความรู้ที่หลวงพ่อปานสอนแบบง่ายๆท่านพระวนาว่าพุโทโธ เวลาที่ท่นานจะตายท่านภาวนาไปภาวนาไปพอสิ้นเสียงคำพุทโธก็สิ้นลมปราณคือพอขาดเสียงท่านก็หมดลมหมดลมพอดีตอนจะตายถามว่าคุณยายเห็นอะไรครับท่านตอบว่าเห็นพระพุทธถามท่านว่าสวยไหมครับท่านบอกว่าสวยมากแลวท่านก็นบอกว่าพระท่านสวยมากกันทุกทีทุกทีในที่สุดลมลมพ่อ หลวงพ่อองค์ยิ้มนะหลวงพ่อ,อเนี่ยแต่มาเห็นองค์ยิ้มท่านก็มาเวลาที่ใกล้ท่านยัใกล้ยะสิ้นลมปราณเต็มทีหลวงพ่อองค์ยิ้มมาแต่ท่านก็มีสติดีมากท่านยิม้มท,ท,ทั้งที่ปากก็ว่าพทุทโธท่านบอกว่าพ่อเล็กหลวงพ่อองค์ยิ้มของหลานมาหายายแล้วเสียงท่านเกือบจะไม่มีแล้วแผ่วเต็มที แต่ว่าคนนั่งไกลรักสองวานได้ยินถนัดย,ยังได้เรียนถามนะว่าคุณยายเขารับคุณยายอยากจะไปไหนเขารับคุณยายตอบบอกว่าท่านบอกว่าท่านอ,อท่านบอกว่าท่านจะพาไปไหนท่านก็พาไปได้แล้ก็กลับเรียนนะว่าถ้าคุณยายอยากจะไปไหนนะหลวงพ่อองค์ยิ้มเนี่ยท่านพาไปได้ทุกแห่ง ท่านใช้ยิ้มส่งในสมัยผมจะไปนรกตั้งแต่ท่านใช้ยิ้มส่งุยงงยงณยายก็บอกว่ายายไม่อยากจะเกิดยายเบื่อการเกิดด้วยเกินหลานเออถามว่านึ่ได้เรียนถามว่าท่านว่าอะไรตอนนี้นะท่านเบื่อเกิดถามถามว่าท่านว่ายอย่างไงครับตอนนั้นฟังไม่ถนัดท่านก็บอกว่าท่านก็บอกว่าคนเล็ก เดี๋ยวก่อนนะจะพลาดบรทัดท่านบอกว่าท่านคุณยายบอกว่าท่านหลวงพ่อยิ้มท่านบอกว่าจะเอาไปพักไว้ที่ไม่ต้องกลับมาเกิดอ๋อตอนนี้ฟังอดีนะเมื่อถามคุณยายว่าคุณยายอยากจะไปไหนหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อยิ้มท่านพาไปได้เสมอก็เรียนถามว่าคุณยายนดะ่อยากจะไปอยากจะไปไหนก็รับคุณยายก็บอกว่า ท่านน่าท่านบอกว่าท่านไม่อยากจะเกิดเพราะว่าท <cellular. S 3> ่านเกิดมาครัวนี้ท่านเบื่อมากจริงๆถ้าจะยินน้องพ่อปานบอกว่าเกิดเป็นคนก็ลําบากอีกเกิดเป็นเทวดาแล้วพมก็ลําบากอีกหมดหมดวัสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดเป็นคนแต่ว่าคุณยายเนี่ยท่านไม่อยากกลับมาเกิดอก็เลยกลับปเนี่ยบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณยายก็กลับเปน้องพ่อองค์ยิ้มก็แล้วกันนะขอรับ ถ้าท่านรับได้ยังไงคุณยายบอกกับผมด้วยแต่จะถามว่าเวลานั้นที่พูดกับคุณยายก็เน้นพ่อองค์ยิ้มไหมก็ต้องกราบเรียนแล้วเรียนกับท่านผู้รับฟังว่าปกติเห็นท่านสวยจริงๆวันนั้นท่านมาสวยร่ามแล้วก็ยิ้มสวยยิ้มในน้อยยิ้มไนมากมากนะยิ้มนะไมใช่แย้มเป็นนพราคุณยายบอกว่า เมื่อยายบอกนะท่านยิม้มท่านยิ้มแล้วท่านก็ตรัสท่านก็บอกว่าเอาอยิางีกันนะเอาอยิางี้ก,กันแล้วกันอมาเอาบาสิกาอาตตาทถาคตจะพาเธอไปในที่ที่อันหนึ่งเป็นแดนที่มีความสุขไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้วต่อไปก็จะสบายมากท่านยายจะนั่นเรียกว่าพอเล็กพอเล็ก ท่ายายหน่อยก็บอกว่าเอากราบ,บเรียนท่านเม่เวลานั้นตาท่านฟา้ามองไม่เห็นแล้วแหละไม่ใกลยย้จะตายเออกราบเรียนว่าคุณยายขอรับผมนั่งอยู่ติดคุณยายในเองท่านบอกเออดีแล้วลูกถ้าไม่หลีกหลานท่านเรียกลูกดีแล้วลูกช่วยจุดโทบให้ยายห้าดอกนะแล้วก็ดอกบวัวมาห้าดอกเพาว่าดอกบวัวเนี่ยเทวโมติท่านมีเป็นประจำ มีไ้เยอะแค่น้ำใบแล้วจุดเทียนให้ยายด้วยนะยายจะไปไหว้พระจุลามณีเเวลานี้นะยายเห็นที่อยู่คุณยายแล้วนะหลวมพ่อองค์ยิ้มท่านชี้ให้ดูแล้วถามว่าสวยไหมครับคุณยายเพราสวยเลยเกินถามว่าคุณยายครับบ้านของคุณยายที่อยู่คุณยายอยู่ตรงไหนครับ หนึ่งจุดใกล้ที่จุดคือภูมเทวดา,วา,า,ดท,วดาท่านบอกว่าไม่ใช่ไกลไปนิดหนึ่งลุกเทวดาท่านบอกว่าไม่ใช่ไกลไปหน่อยหนึ่งอากาศเสดวะเทวดาคือจาตุมหาราชชั้นเดวดึงชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมาระดีชั้นปรนิมิตวาสวัสดีแต่ก็บอกหกชั้นยายก็เห็นไม่ใช่เราหลานไม่ใช่ บ้านยายเลยไปกว่านั้นถามว่าพรมสิบหกชั้นใช่ไหมครับท่านก็บอกก็ไม่ใช่อรูปโถมใช่มั้ครับแต่บอกว่ารูปโถมเบื้องว่างยายไม่อยู่ล็อกไม่มีบ้านถามบ้านคุณยายอยู่ที่ไหนไดยครับท่านก็บอกว่าพระทำไมบอกลูกพระทาไมบอกว่าที่ตรงนี้ไปแล้วจะไม่กลับแม้สวยจริงๆสวยจริงนะลูกนะบ้านยายสวย บ้านบ้านพอเล็กก็สวยนะลูกนะลูกเห็นบ้านลูกไหมก็เลยบอกเห็นครับแอ้เวลานี้พอเล็กเห็นไหมบ้านยายตอนนั้นาตมายัางเป็นเด็กนะตอนนั้นนะยังไม่ปิดปิดยาตอนแรกไม่เคยเห็นก็เลยถามพระท่านบะจะเห็นได้ไหมท่านบอกเห็นได้เพราะท่านเบลเห็นได้กรเห็นจริงๆแหมไม่ไหวเลยสวยมองดูแลแสงแสบตา เป็นว่าแสบตาแสงจา้าข้าลบตาสวยมากน่ารักเอาเป็นอันว่าคุณยายให้จุดพู้จุดเทียนท่านบอกว่าท่านจะไปไหว้พระจุลามณียายเห็นบ้านยายแล้วทำไมอย่างนั้นท่านชี้ให้ดูเมื่อจุดธูปเสร็จท่านก็นบอกให้ทราบท่านบอกวาอ่าท่านขอลาทุกคนนะอะไรที่ร่วงเกินกันให้ต่างคนต่างให้อภัยกัน แล้วถ้าเกว่าพุทโธพุทโธพุทโธไปจนสิ้นลมพรานเมื่อคุณยายตายก็เลยือโอกาสไปส่งท่านหลวงไปหาท่านหลวงไม่ไม่ใช่ส่งเมื่อคุณยายตายแล้วก็ย่องไปหาท่านหลวงตามใจเมื่อพบแล้วทันว่าคุณยายไปอยู่ที่ไหนท่านรูกว่าอยู่ดาวดึงเอ๊ะแล้ว่าคุณยายไม่ได้อยู่ดาวดึงนี่ครับไม่เลยไป,ไปถามว่าท่านยายเกิดอีกไหม ท่านลุงบอกว่าก็บรารมีเขาดีเขาจะไปนิพพานเขาดีเขาเขาจะนิพพานเขานิพพานบนสวรรค์ฉันฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่องได้ถามว่าว่าคุณยายท่านบอกว่าท่านจะไปอยู่ที่ไม่เกิดแล้วทำไมอยู่ที่ระวดเดงท่านลุงบอกว่าหนูหลานเวลานี้หลานถามว่าเวลานี้คุณยายอยู่ที่ไหน ก็วเวลานี้คุณยายยังไหวพระจุลามณีอยู่ที่ดาวดึงแค่ลุงตอบไปยังไงล่ะแล้วท่านถามนั้นต่อไปแล้วหลังจากนั้นหลังจากนั้นอยู่ดาวดึงชั่วคราวและคุณยายก็ไปที่ไม่กลับมาเกิดคือพระนิพานถ้าถามท่านลุงว่าแล้วลุงเห็นนิพานมาบอกลุงเห็นถ้าลุงเห็นได้ยังไงพท่านบอกลุงเปรนาคามีนะ อีตอนนั้นก็เลยไม่รู้อนาคามีใครเขาคาเราอยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบแล้วไม่รู้เขาคาเราอย่างไงเพราะนบันดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านจะคาหรือไม่คาก็ตามใจเวลาหมดแล้วมันก็ต้องคาอยู่แค่นี้สําหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอขอบคุณบรรดาญาโยมพุทธบริษัที่อดทนใจรับฟังนักพูดบ้าบ้าบ้ วันนี้ขอลาแล้วเขาความสุขสวัสดิพ,พัพฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่กทนทานพทุกท่นทานผู้รับฟังสวัสดี